แล้ววันนี้ก็มาตกปลากดเหลืองกับการเคาะน้ำหรือการตีน้ำเรียกปลานั่นเองนะครับก็เป็นวิธีการที่สนุกมากๆเลยนะเคาะกันไปให้ปวดแขนกันไปเลยนะครับและอุปกรณ์วันนี้นะครับก็ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมากมายลูกหมุนตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ใช้ตะกั่วฟิวนะครับถ่วงเหยื่อให้จมลงกับพื้นนะครับแล้วก็พันเป็นเกลียวๆแบบนี้เองแทนตะกั่วเม็ดจากคลิปก่อนๆนะครับและตัวเบ็ดก็เป็นเบอร์8นะครับมาดูทุ่นของผมนะวันนี้ผมใช้ทุ่นขนาดยาวประมาณ2นิ้วนะครับแล้วก็สีสันเนี่ยชัดเจนมากๆนะพอเวลาปลากดเหลืองดึงลงไปเนี่ยทุ่นก็ตั้งแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มี stopper นะครับทั้งข้างบนข้างล่างเอาไว้ปรับระดับนะแต่ละหมายน้ำลึกน้ำตื้นนะครับและเหยื่อวันนี้นะครับก็จะเป็นเหยื่อหมักที่ใช้ตกปลากดนะครับก็ใช้ไม้ตะขอควักขึ้นมาก้อนที่เราพอใจนะตัวเบ็ดคล้องเข้าไปที่ก้านนะครับแล้วก็ลูดมาที่เหยื่อแบบนี้นะครับจากนั้นก็ทำการหมุนนะครับโดยที่ให้เหยื่อเนี่ยชิดกับขอบกระปุกเลยนะครับมันก็จะเป็นการช่วยปั้นไปด้วยนะปั้นไปเรื่อยๆครับหมุนไปเรื่อยๆให้เป็นเกลียวๆตามสายแบบนี้นะครับและเหยื่อก้อนแรกเนี่ยผมจะปั้นให้มันใหญ่หน่อยนะเพื่อเป็นการเรียกปลาให้เข้ามาเร็วๆนะครับและการที่ใช้ไม้ตะขอมันก็ช่วยเรื่องกลิ่นที่ติดมือไปได้เยอะเลยนะครับเสร็จแล้วก็ส่งต่อให้แม่ผมนะครับไม้แรกให้แม่ผมเป็นคนตกเลยนะโยนไปแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับเคาะน้ำไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วทุกคนสังเกตดูทุ่นนะครับ ทุ่นจมไปแล้วนะครับ แล้วแม่ก็ส่งสายแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ตวัดเบ็ดขึ้นมาทันทีทันใดนะปลากดเหลืองลอยขึ้นมาบนถนนเลยนะครับและเดี๋ยวเรามาดูไซส์กันใกล้ๆนะครับเป็นแต้มแรกของวันเลยนะโดยฝีมือของแม่ผมนะครับไซส์นี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับปลากดเหลืองคลองเล็กๆนะครับและในไม้ถัดไปนะครับแม่ก็ยังมาหย่อนในที่เดิมนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่องหน้าท่อนะครับก็จะมีน้ำไหลนะมันก็สามารถโชยกลิ่นให้ปลากดเหลืองเนี่ยเข้ามาได้ง่ายๆนะครับโยนเหยื่อลงไปก็จะเคาะน้ำตีน้ำไปเรื่อยๆแบบนี้นะแต่ว่าไม่ได้ตีอยู่ตลอดก็จะตีตีหยุดหยุดเป็นจังหวะแบบนี้นะและทุกคนดูทุ่นให้ดีนะครับเคาะน้ำไปแป๊บเดียวนะก็เริ่มมีอาการนะครับสายก็เริ่มมีสั่นๆแล้วก็ดึงทุ่นลงไปเลยนะส่งสายแป๊บหนึ่งแม่ก็ตวัดขึ้นมาอีกแล้วนะครับและเดี๋ยวเรามาดูไซส์ตัวนี้นะตัวนี้ก็เป็นไซส์แบบตึงๆมือเลยนะครับใหญ่กว่าตัวแรกเยอะเลยนะสำหรับไซส์แบบนี้และคลองเล็กแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าสนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็เรียบร้อยนะครับในแต้มที่2นะถ้าได้ไซส์แบบนี้ทุกตัวแล้วก็แจ๋วเลยนะครับและไม้ต่อไปผมมาลองบ้างนะเป็นช่องน้ำไหลเหมือนกันนะครับปั้นเหยื่อเสร็จแล้วก็มาโยนตรงนี้นะเริ่มตีน้ำเริ่มเคาะน้ำไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะปลากดเหลืองก็มากินเหยื่อแล้วนะครับแล้วก็ตวัดขึ้นมาแล้วนะแล้วเรามาดูไซส์กันใกล้ๆนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เรื่องเลยนะไซส์ของมันเนี่ยไม่ได้ครึ่งที่แม่ได้ขึ้นมาเลยนะครับตัวนี้ก็ทำการปล่อยไปนะเพราะว่ามันเล็กมากนะครับถ้าตกปลากดเหลืองแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นช่วงเย็นๆเนี่ยมันจะกินดียิ่งกว่านี้เยอะเลยนะครับ